รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีย้ำรัฐบาลระดมสรรพกำลังช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมเร่งเยียวยาเต็มที่พร้อมทั้งขอบคุณจิตอาสาร่วมอาลัยคุณเอสมูลนิธิดิอาร์คและคุณจันทิมากู้ภัยจากนนทบุรี นางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงสถานการณ์อุทกภัยที่จังหวัดเชียงรายและในอีกหลายพื้นที่ทั่วประเทศโดยระบุว่ารัฐบาลนำโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเร่งระดมทุกสรรพกำลังในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่พร้อมกันนี้ได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยและแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการและบริหารสถานการณ์อุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มพร้อมจัดตั้งศูนย์สนับสนุนการอำนวยการและบริหารสถานการณ์เพื่อบูรณาการความร่วมมือของทุกหน่วยงานในการรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยครั้งนี้เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยรวมถึงฟื้นฟูพื้นที่หลังน้ำลดได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ โดยในส่วนของกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีมีเงินเยียวยากรณีเสียชีวิตโดยแบ่งเป็นค่าจัดการศพ 50,000 บาทเงินทุนเลี้ยงชีพ 30,000 บาทต่อครอบครัวและยังมีเงินเพิ่มจากเงินทุนเลี้ยงชีพกรณีผู้เสียชีวิตมีบุตรอายุไม่เกิน 25 ปีบริบูรณ์อีก 50,000 บาทต่อครอบครัวนอกจากนี้ยังมีเงินเยียวยาสำหรับผู้ประสบภัยที่บ้านเรือนเสียหายเพื่อช่วยเหลือค่าวัสดุก่อสร้างในการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยเงินช่วยเหลือค่าเครื่องอุปโภคเครื่องใช้อื่นๆที่จำเป็นแก่ผู้ประสบภัยพิบัติในกรณีบ้านเรือนที่เสียหายทั้งหลังและเสียหายมากอีกด้วย รวมถึงยังมีความช่วยเหลือเยียวยาจากหน่วยงานอื่นๆอีก โดยนางสาวจิราพรกล่าวว่าในนามของรัฐบาลขอขอบคุณจิตอาสาทุกท่านจากทั่วประเทศที่อุทิศตนเข้าช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่พร้อมแสดงความไว้อาลัยและแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของคุณเอสอาสากู้ภัยมูลนิธิดิอาร์คในพระราชูปถัมภ์ที่เสียชีวิตจากภาวะหัวใจหยุดเต้นหลังจากร่วมลงพื้นที่ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติณจังหวัดเชียงรายและคุณจันทิมาอาสากู้ภัยจากจังหวัดนนทบุรีที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุขณะเดินทางกลับจากช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งรัฐบาลจะได้พิจารณาแนวทางการให้ความช่วยเหลือที่เหมาะสมต่อไป ทั้งนี้ประชาชนสามารถติดตามสถานการณ์น้ำท่วมล่าสุดของแต่ละพื้นที่ทั่วประเทศได้จากช่องทางสถานีโทรทัศน์ NBT 2 HD ซึ่งเปิดช่วงพิเศษสถานการณ์ช่วยเหลือน้ำท่วมในรายการ Better Future ช่วงเวลา 10 น.ถึง 11 น.ทุกวันและรายการ NBT มีคำตอบเวลา 15 น.ถึง 16 น.ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สรุปสถานการณ์น้ำในรายการข่าวภาคค่ำเวลา 17:30 น.ของทุกวัน วิทยุ FM 92.5 MHz และช่องทางออนไลน์ X และ Facebook NBT Connect NBT 2 HD กรมประชาสัมพันธ์ เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด